ของนอกที่ผู้ดีอยุธยานิยม ของนอกที่ว่านี้ขอแบ่งเป็นประเภทแล้วกันนะคะ 1. เครื่องแต่งกายและประดับร่างกาย ถ้าเป็นจำพวกผ้าก็มีผ้าไหมจีน ผ้าแพรอินเดีย ไหมเมกะ สีสันสดใส ดูหรูหรา ไข่มุก อัญมณีจากทะเลใต้และเปอร์เซีย เครื่องประดับโลหะ เหล็ก ทองแดง ซึ่งเป็นงานฝีมือต่างชาติ น้ำหอมกุหลาบจากเปอร์เซีย เครื่องสำอางและเครื่องประทินผิวจากญี่ปุ่น ในหมวดของของใช้ตกแต่งบ้าน เช่นฉากผ้าสำหรับกั้นห้องแบบจีนและญี่ปุ่น หีบ เครื่องเรือน หัตถศิลป์จากตะวันออก พัด กระดาษจีน ในหมวดอาหารและเครื่องดื่ม ชาจีน ซึ่งเป็นสิ่งที่หรูหรามากในสังคมชั้นสูง ยาสูบ ซึ่งนำเข้ามาจากฟิลิปปินส์และอเมริกาใต้โดยสเปน เหล้าญี่ปุ่น หรือสาเก รวมถึงเหล้าจีน นอกจากนี้ก็ยังมีไวน์หลากชนิดที่พ่อค้าชาวตะวันตกนำเข้ามา โดยแหล่งซื้อหานั้นที่สำคัญก็มีชุมชนโปรตุเกส เป็นสินค้าตะวันตก ไวน์ของหรูหรา และก็ยังมีย่านการค้าอังกฤษและฮอลันดา ซึ่งจะเป็นของใช้จำพวกเครื่องแต่งกาย ผ้า รวมถึงเครื่องใช้จิปาถะต่างๆ จะเห็นว่าชนชั้นสูงอยุธยาใช้สินค้าเหล่านี้เพื่อแสดงฐานะ ความศิวิไลซ์และเชื่อมต่อกับวัฒนธรรมโลก คล้ายกับการช็อปแบรนด์เนมของผู้ดีในยุคปัจจุบันกันเลยทีเดียว